ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับพวกเรานะครับในรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมนะครับวันนี้ก็พบกันสองคนเป็นประจำนะครับกับผมอาจารย์พีทพิรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับ ครับ ผมอาจารย์มายสิงหพลพลสิงห์ครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับที่วันนี้ติดตามรับชมรายการพวกเรานะครับวันนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับมากมายเลยแล้วก็ในเบรกที่สองใช่ไหมหรือท้ายเบรกแรก
ให้เบรกแรกก็ประมาณสักบ่ายสองโมงยี่สิบถึงยี่สิบห้านาที
ครับ ครับ
นะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็คือสามารถสอบถามปัญหาข้อกฎหมายได้ครับงั้นเดี๋ยวผมก็จะบอกเบอร์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับเผื่อให้ได้เตรียมตัวนะครับ
ครับ เนิ่นๆอ่ะเตรียมได้เลย ครับ
ก็ขอให้สรุปประเด็นในข้อกฎหมายมาสักให้แบบได้ได้รัดกุมระดับหนึ่งกระชับระดับหนึ่งนะครับเพื่อว่าจะได้แบบแบ่งปันได้หลายคนนะครับที่จะได้สอบถามได้เพราะว่าเราเนี่ยให้บริการในการสอบถามข้อกฎหมายฟรีนะครับ
กระชับอ่า ครับ ครับ ครับ
ก็ที่เบอร์ครับศูนย์สองครับสามสามแปด สามแปดสามเจ็ดถึงเก้านะครับ
อืม
อันนี้ประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้ วันนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับอาจารย์ไมค์ก็เรื่องแรกเลยเนี่ย
ครับ
เห็นเราบอกเราเตรียมรับ เอ อี ซี นี้ทุกเรื่องเลยนะอาจารย์ไมค์
ใช่
ตอนนี้เลยเราอะไรอะไรก็ เอ อี ซี เออีซี
ครับ
เอ อี ซีคืออะไรอาจารย์ไมค์ครับ
ก็ ก็ถ้าเขาเรียกง่ายๆก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะครับก็คือในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะ
ครับ อ่านะครับ ครับ
ก็จะเหมือนคล้ายๆว่าเกี่ยวเรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คือมองคล้ายๆเป็นภาพรวมเป็นหนึ่งเดียวในสิบประเทศเนี่ย
อ่า ครับ จริงๆมีสามเรื่องนะอาจารย์ไมค์จริงๆคือเขารวมนอกจากเศรษฐกิจแล้วเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะครับเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรต่างๆการศึกษาเนี่ย
ครับ อ่า ใช่ ครับ ใช่
เขาก็รวมมาเป็นสามเสาหลักอาเซียนด้วยนะครับทีนี้เนี่ยพอเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยโอ้อาจารย์ไมค์ข่าวอาจารย์ไมค์น่าสนใจมากเลยนะครับเขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยมี
ใช่ ครับ ใช่
เอ อี ซี แล้วเนี่ยคราวนี้จะมีการโซนนิ่งสถานบริการเนี่ย เปลี่ยนแปลงใหม่
ครับ
เพราะอะไรอาจารย์ไมค์อันนี้ เอ อี ซี เข้ามานี้
อันนี้คือเตรียมเตรียมรับ
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพสถานบริการ
ครับ
รองรับ เอ อี ซี เลยครับอาจารย์พีท
ก็คือคนต่างชาติคนใน เอ อี ซี เนี่ยคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
ใช่
หวังว่า
หวังว่าอย่างนั้นก็เลยเรารองรับเกี่ยวกับเรื่องสถานบริการนะครับเพื่อที่จะรองรับในสิ่งนั้นต่อไปด้วย
ครับ ครับ เป็นยังไงครับอาจารย์หมายเล่าให้ผู้ชมฟัง
นะครับนี่ก็คือเป็นข่าวแรกนะครับก็เรื่องเกิดมาจากกรณีของกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือที่เรียกว่าบชนเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาสถานบันเทิงครับและก็พวกสถานบริการนะครับโดยกำหนดแผนเป็นทั้งหมดสามระยะนะครับคืออันดับแรกคือมีการตรวจสอบข้อมูลนะครับและก็มีการกวดขันจับกุมเกี่ยวกับคนที่มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการให้บริการเรื่องสถานบันเทิงและสถานบริการต่างๆนะครับอันที่สองมีการให้ความรู้และขอความร่วมมือครับเพื่อปรับระบบสถานบริการนะครับและที่สามคือมีการกวดขันจับกุมและก็มีการพัฒนาคุณภาพสถานบริการเนี่ยเพื่อรองรับ
อ่าครับ ครับ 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 อืม
เอ อี ซี นั่นเอง
อื
นี่คือเป็นในเชิงนโยบายมีทั้งหมดสามประเด็นอันนี้นะครับ
ม ครับ
คราวนี้จากมีการเสนอตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ดังนั้นก็เลยเสนอให้มีการแก้ข้อกฎหมาย
ครับ
อันนี้แหละซึ่งมาเกี่ยวกับเราทนายหน้าใสละ นะครับที่ต้องมาวิเคราะห์กันแก้ตรงไหนบ้างก็คือมีการแก้พระราชบัญญัติสถานบริการปีพศสองพันห้าร้อยเก้าเนี่ย
อ่า ครับ อ๋อก็คือมันเก่ามานานแล้ว
ซึ่งก็ มีมานานแล้วก็แก้
ครับ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยที่มีการเสนอข้อกฎหมายเนี่ยก็คือหนึ่งเสนอแก้นิยาม
ครับ
คำว่าสถานบริการนะการที่สองคือเสนอให้เพิ่มโทษ
อ
เอามาประเด็นืที่สองก่อนเรื่องการเสนอให้เพิ่มโทษ
ม
ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะบอกว่าก็มีการกวดขันจับกุมไป
ครับ
ปรากฏพอกวดขันจับกุมเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะมีการพักใช้ใบอนุญาต
ครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบว่าเออมีการทำความผิดซึ่งไม่ตรงตามพรบฉบับนี้
ครับ
ปรากฏว่าโทษมันต่ำไป
อ๋อ ก็คือเหมือนผู้ให้บริการก็บอกอยากปรับก็ปรับไป
อ่า
ไม่เป็นไร เราเปิดหนึ่งวันคุ้มกว่า
ใช่คือปกติแล้วเนี่ยโทษก็มีทั้งจำคุกครับแล้วก็
ครับ จำคุกไม่กลัวเหรอครับอาจารย์ไมค์
มีโทษจำคุกและปรับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
พอ ส่วนใหญ่แล้วพอพอถึงชั้นศาล
อ่า ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องทั่วไปเลยถ้าเกิดคดีอะไรก็ตามที่โทษจำคุกไม่เกินสามปี
อ่า ครับผม
ก็สามารถรอการลงโทษได้หรือที่เราเรียกกันภาษาชาวบ้านว่ารอลงอาญานั่นเอง
อ๋อ ครับ คือศาลให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดี
อ่าใช่
นะ คือบอกว่าคนพวกนี้เนี่ยจริงๆโทษมันไม่สูงเอาเข้าคุกไปเนี่ยกลัวจะไปเรียนวิชาเพิ่มเติมมาอีก
อ่า ก็ไม่ดี ใช่งั้นอย่าเข้าคุกเลย
อ่า
งั้นก็เอาโทษปรับอย่างเดียว
ครับ
งั้นเอาโทษปรับอย่างเดียวปรากฏว่าโทษปรับก็น้อยครับ
ครับ
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทครับแต่เดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อที่หนึ่งนะตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยก็คือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
ครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าโทษจำคุกนั้นส่วนใหญ่ศาลจะรอลงอาญางั้นโทษปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทน้อยไหมอาจารย์วิทย์
อืม น้อยครับ หกหมื่น
อ่าน้อย
บาทนี่คือเขาบอกแล้ว อาจจะเปิดเนี่ยคุ้มกว่า ได้กำไร
ใช่ ใช่อันที่สองถ้าเกิดว่าทำผิดกฎหมายแล้วสั่งพักอนุญาตเรียบร้อยแล้วโทษแต่เดิมก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน
ครับ
หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืมก็ใกล้เคียง
ก็เหมือนเดิมครับ ก็เลยไปเจอเรื่องโทษปรับอีกเหมือนเดิมก็น้อยไหมก็น้อยอีกครับสุดท้ายคนก็ทำความกระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ
น้อย ครับ ครับ
นะครับดังนั้นก็เลยเสนอให้มีการเพิ่มโทษนะจากเมื่อกี้หนึ่งปีกับ
อืม
หกหมื่น บาท
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นจำคุก สามถึงห้า ปี
โอ้โห
เพิ่มโทษจำคุก
เยอะเลย
สามถึงห้า ปีนะแสดงว่าต่อไปรอการลงโทษจะไม่ได้นะอาจจะไม่ได้นะ
ครับ อาจจะไม่ได้ คือลุ้นคราวนี้เสียวเสียวมากเพราะว่า
ลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว
สาม ปีนี่คือ ถ้าศาลลง สาม ปีก็ยังมีโอกาส
อ่าแต่เกิดเป็นสี่เป็นห้า
จบ
ไม่ได้แล้วงั้นติดคุกแล้ว
ติดคุกแล้ว
งั้นแต่เดิมจะสบายใจว่าไงก็ไม่ติดคุกเนี่ยอาจจะสบายใจไม่ได้
ครับ อ่า
งั้นเสนอให้เปลี่ยนเป็น สามถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท
โอ้โห
ให้รู้สึกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการที่เปิดร้านแล้วเนี่ยโดยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยให้มันหนักขึ้นหน่อย
ให้หลาบจำ ครับ ก็คือให้หลาบจำเลย
ดูแล้วว่าเออกำไรมันไม่มีอ่ะ
ครับ
ง่ายๆนะครับหรือกรณีที่ถูกพักใช้ใบอนุญาต แล้วยังมาประกอบธุรกิจตรงนี้อยู่ระหว่างที่ถูกพักใช้หรือใช้ใบอนุญาตผิดประเภท
อืม ครับ
เช่นขอสมมุติขอขอแค่จำหน่ายสุราและมีการละเล่น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ไปทำเป็นอาบอบนวดอย่างเงี้ย
โอ้ อย่างนี้ผิดหนักอ่า
นี่ผิดประเภท ถ้าผิดประเภทแบบนี้จากเดิมเหมือนเมื่อกี้บอกว่าหนึ่งปีกับหกหมื่น
ครับ
ก็เป็น หนึ่งถึงสาม ปี
ครับ
นะครับปรับตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทนั่นเอง
ครับ
นะอันนี้ก็คือทางบชนเนี่ยเสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงโทษตรงนี้เพื่อให้มากขึ้น กับอันที่สองก็คือเมื่อกี้อันแรกที่ผมบอกว่าจะพูดทีหลังก็คือเรื่องกรณีที่เปลี่ยนนิยามคำว่าสถานบริการ
ครับ อ๋อครับอันนี้น่าสนใจ
อันเดิม อันเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วก็อย่างเช่นมีสถานเต้นรำรองเงงหรืออะไรต่างๆนานามีการให้บริการเกี่ยวกับสุราต่างๆมีเรื่องเกี่ยวกับอาบอบนวดอะไรพวกนี้ซึ่งเราเห็นอยู่มีอยู่ในทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่คราวนี้
ครับ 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 ผมผมไม่เห็นนะครับอาจารย์ไม้
อาจารย์พิษไม่เห็นนะครับ
<laughs> ไม่เห็นครับไม่ไม่คือแค่ขับรถผ่านอย่างเดียวครับอ่า
เอา ใช่ใช่ ไม่ไม่คำว่าที่ผมบอกเคยเห็นนี่เห็นป้าย
เราเห็นป้ายนะครับโอเคครับ
อาจจะเห็นป้ายนะ อาจารย์พีทไม่เคยเข้าไปผมไม่เชื่ออันนี้
อ่า ครับ
นะครับ
อ่ะ
<laughs> นะจากตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ก็คือต้องก็คือพวกอาบอบนวดนี่ชัดเจนอยู่แล้วต้องขอหรือที่มีการจำหน่ายสุราและก็ประกอบกับมีการที่ว่าเขาเรียกว่าให้มีการเต้นรำหรือว่ามีการร้องเพลงอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
คราวนี้เพิ่มนิยามขึ้นไปนิดนึง
อืม
ที่ส่งเสียงดังเกินเก้าสิบเดซิเบลต้องมาขออนุญาตหมดเลย
โอ้ดี โอ้ดีนะครับ
เออ
คือไม่งั้นเนี่ยรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช่ ดังนั้นเนี่ยต่อไปในสถานอะไรก็ตาม
ครับ
ที่ส่งเสียงดังเกินเก้าสิบเดซิเบลเข้าพรบนี้ด้วย
อืม
เนี่ยจะแก้ตรงนี้นะครับ
เพื่อการบันเทิงที่ส่งเสียงเกิน
ใช่
เก้าสิบ เดซิเบลคือถ้าร้านอาหารแล้วจัดให้มีการเล่นพวกนี้เกิน เก้าสิบ เดซิเบล
ใช่
แล้วเขาว่าที่ไหนครับอาจารย์หมายถ้าเขาแบบเป็นระบบปิดก็อาจจะ
ก็คือก็คือคำว่าเกินเก้าสิบเดซิเบลนี่คือเป็นสถานที่โล่งแจ้งเนี่ย
อ่าฮะ อ๋อโล่งแจ้ง
เพราะพูดจริงๆผมว่าเขามีวัตถุประสงค์เพื่อจะแก้กรณีที่แบบไปรบกวนคนอื่นมากเกินไป
ครับ
นะครับรบกวนคนอื่น
อืม
และคราวนี้ก็เพื่อเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพนะเห็นว่าจะเปลี่ยนเวลาด้วยอาจารย์พี
ครับ
จากเที่ยงคืนไปตีหนึ่งนะเพิ่มเพิ่มครับเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มหรือลด อ๋อเพิ่มให้อ๋อก็ดี
ใช่เพิ่มให้ครับก็ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวบอกว่าแป๊บเดียวหมดเวลาแล้ว
นะครับเพราะว่าบางทีบางที อ่ากว่าจะเริ่มเที่ยวก็สองสามทุ่มอ่า
ไม่ไม่ครับผมว่าเริ่มเที่ยวก็สี่ห้าทุ่มแล้ว
เอาสี่ทุ่มแล้วเหรอครับอ่า
ใช่แป๊บเดียวเที่ยงคืนหมดเวลาก็เลยจะจะเปลี่ยนให้
อันนี้เพลินไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
นะครับนะฮะด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ก็เลยมีการจะแก้กฎหมายดังต่อไปนี้นะกฎหมายนี้ยังไม่ได้แก้นะแต่ตอนนี้มีการเสนอให้แก้ก็เลยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นเบื้องต้น
<laughs> ครับ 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 แล้วแล้วอย่างนี้นี่คือเขามีโอกาสให้ผู้ประกอบการที่เข้าไปร่วมเอ่อเสนอความคิดเห็นไหมอาจารย์หมายมีแบบ Public Hearing อะไรอย่างนี้บ้างไหมอันนี้ผมไม่ไม่แน่
มีไหมอาจารย์พีทเห็นไหมว่ามีไหมอาจารย์คิดอาจารย์คิดว่ามีไหม
ผมอะรู้สึกว่ามันไม่เห็น